เงาเงาเลยครับ เจ โอ ห้า อี สองร้อยสิบแรงม้า เดี๋ยวเดี๋ยวหาแผ่นเพจให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่ครับมันจะซ่อนอยู่ นี่ เจ โอ ห้า อี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ
One, two, three, come on!
เอา ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดั้มซิ่งนะครับผม เอาคลิปนี้ นี่เลยครับ พามาดู เจ้าสุดหล่อ HINO HINO เมกานะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ เจ โอ ห้า อี สี่สูบ เทอร์โบความเร็วนะครับ เครื่องตรงรุ่นบ้านเราเลย เป็นหัวตอนเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป ดูกัน ตัวนี้ก็เป็น ล็อตใหม่แล้วนะครับ ก็คือ จะเป็นกระจก มีจุดยึดอยู่แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ อ่ะไปไล่ดูกันเลยครับ ไฟหน้าได้เป็น ซีนอนนะครับ ไฟหน้าคู่ตัวซีนอนเลยสำหรับคันนี้ ไปดูแผงด้านข้างกันหน่อย เป็นยังไง ถูกอกถูกใจหรือเปล่านะครับ นี่เลย เอา ฝั่งคนขับกันบ้าง นะครับ นี่ สายเมกาก็ไม่ควรพลาดครับคันนี้ ประมาณนี้เลยครับ โอ้ สวยสวยสวย อ้าว ชุดหม้อลมเบรกจิฟฟี่ของเขานะครับ ถังเป็นมีเนียม นี่เลยสีแบบนี้เลย เวลาไปทำ สีนะครับ ถ้าเราจะไปต่อดัมหรือไปขึ้นกระบะ ไม่ต้องพ่นครับ เก็บไว้อย่างนี้สวยนะครับ อ่ะ ไปดูแชทซีกันครับผม นี่เลย แชทซีคู่ตัวของเขานะครับ เป็นไงบ้าง นี่ นี่เลยครับ แชทซีคู่ตัวของเขาคันนี้ เจ้า เจ โอ ห้า อี ถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะครับ สำหรับคันนี้ ด้านหลังของเขา อ่ะเดี๋ยวพาไปชมภายในครับ โอ้เป็นตัวท็อปรุ่นใหม่นะครับก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นเอ่อโดมิเนเตอร์นะครับ นี่เลยภายในดำ นี่เลยครับ เป็นยังไง ประมาณนี้เลย คอนโซลดำ ดูหน่อย โอ้สวยๆเลยครับสวยๆเลย นี่ แจมๆแบบนี้นะครับ อ่ะไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับท่านผู้ชม ว่าฝั่งนี้ค่อนข้างจะ ย้อนแสงนะครับ นี่นี่นี่ คันนี้ ได้บันได บันไดแท้เลยจากญี่ปุ่นครับ นี่ ทีเด็ดนะคันนี้ อ่ะดูฝั่งประตูครับ ด้านคนขับเป็นยังไงบ้าง เอ๊กล้องไม่ค่อยโฟกัสเป็นอะไรนะครับอ่ะเจอเจอกัน ชัดแล้ว นี่เลยครับ คอนโซล ของเจ้าคันนี้ นี่ อืมภายในดำครับ มันก็ไม่แคบนะสำหรับหัวตอนเดียว อืมแล้วก็เกะเก็บของ นี่ครับ เป็นเอ่อ แอร์ออโต้นะครับคันนี้ นี่ก็เป็นเอ่อ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะครับ เอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู เครื่องยนต์ของเขานะครับ ว่าจะเป็นหน้าตายังไง ไปดูกันครับ อ้าวมาดูเครื่องยนต์ของเขาครับนี่เลย ไหนให้ดูห่างๆก่อน <laughs> นะครับ เอาไปดูข้างบนกันก่อนเป็นยังไงครับ ใต้เก๋งเขา เป็นยังไง ไอแผ่นฉนวนกันความร้อนก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับ นี่เลยใต้เก๋งของเขา เอามาดูที่เครื่องยนต์ครับ นี่เลย โอ้โหสวยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ โอ้เข้าท่าเข้าท่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่ง โอ้ สวยจริงครับ สวยจริง เจ้า เจ โอ ห้า อี เครื่องยนต์สี่สูบ เออ ตัวฝาครอบอย่างนี้ครับ เออ เห็นแต่ไกลก็รู้เลยนะครับ ก็ดีดีดีทำไมอย่างนี้ เอาไปดูข้างบนครับ นี่เลยครับ สวยจริง ไม่ได้อวย เงาเงาเลยครับ เจ โอ ห้า อี สองร้อยสิบแรงม้า เดี๋ยวเดี๋ยวหาแผ่นเพจให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่ครับมันจะซ่อนอยู่ นี่ไง เจ โอ ห้า อี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ นี่ประมาณนี้เลย เครื่องตรงรุ่นบ้านเราครับ สวยจริง สวยจริง นี่เลยครับ หลังคาเป็นไง อ๋อ ถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้า เจ โอ ห้า อี สองร้อยสิบ แรงม้าคันนี้ เอาราคาคู่ตัวอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ โอ้โห รีบคว้าเลยครับ ราคาว้าวๆเลยคันนี้ สามแสนหกหมื่น บาท เอกสารอินวอยนะครับ โอ้ สวยและถูก ต้องที่นี่เลยครับ CCW autotrading ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ห้า เก้า เจ็ด ย้ำอีกทีครับ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ห้า เก้า เจ็ด CCW autotrading สนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยครับผม โอ้ ราคาว้าวๆเลยครับ สามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น เจ โอ ห้า อี สองร้อยสิบ แรงม้า เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ